ครับพี่น้อง โอ้ ดูท้องนา วันนี้จะกลับสมุทรปราการแล้วนะ กลับสมุทรปราการแล้ว ดูครับผม เนี่ย ตามแนวร่องพวกนี้นะ ถ้าเกิดมีดางนะ ปลาหมอนะ โอ้ เยอะจริง เมื่อวานนี้ตก เห็นไหม ใครได้ดูคลิปไหมเนี่ย กัดกัดเนี่ย โอ้ เอาไม่หวาดไม่ไหวปลาหมอนะ ครับผม แต่นี่ไม่มีดาง ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมา ตอนนี้กำลังมาหาของฝาก ของฝากไทยสมุทรปราการนะ ไม่มีอะไร ต้นสะเดาครับผมเนี่ย เห็นไหม อ่อนๆ อย่างเงี้ยไปเผาไฟหน่อยนะ โอ้ กินกับป่น กินกับแกงหน่อไม้ก็ได้นะ กับลาบกับก้อย เนี่ยเห็นไหมครับผม ฝากคนสมุทรปราการหน่อย เนี่ยเห็นไหม อ่อนๆ เนี่ย เยอะครับผม สมุทรปราการไม่มีกินนะ สมุทรปราการ ซื้ออย่างเดียว ซื้ออย่างเดียว เยอะเยอะ ใบอ่อนๆ เนี่ย ธรรมชาติแท้ๆ เลยนะ เนี่ย ไม่มีอะไรฝาก สะเดา เก็บสะเดา นี่ก็ต้นใหญ่นะ ต้นใหญ่มา ต้นใหญ่มา ครับผม โอ้ ต้นสะเดาหมดเลยนะครับผม พูดถึงปลาแล้ว โอ้ ไม่ได้เตรียมอะไร เสียดาย เสียดายจังเลยเนี่ย รอกเลิกก็ไม่ได้ใส่ เมื่อวานนี้ตกเบ็ดได้ประมาณ 50 กว่าตัว หมอ แป๊บเดียวนะ ชั่วโมงหน่อยๆ เนี่ยมันจะต้นสะเดาของนั้นเลยเนี่ย เห็นไหม ชั่วโมงหน่อยๆ 50 กว่าตัว ถ้าเกิดอยู่เป็นแนวมาหาปลานะ โน้มลงมา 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 โน้มกิ่งลงมา โน้มกิ่งลงมา โน้มกิ่งมา เห็นไหมครับ เห็นไหม คนเดียวนะ อันนี้ออกนะ ใบแก่นะ เนี่ยเอาแต่อ่อนๆ มาเนี่ยนะ เอาแต่ยอดอ่อนๆ มา เห็นไหมครับ ครับผม ครับผม นี่ โอ้ ตามคลองเนี่ย เสียดายอะ โอ้ ต้องโน้มโน้มโน้มลงมา ครับ เอากิ่งอ่อน บ้านแม่ยายเนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้เขาเรียกขวายขี้โปม ขวายขี้โปมอะ นี่จอขุดขุดนะ โอ้ เมื่อคืนนี้เขาทอดใส่หน่อไม้ส้มให้กินนะ ทอดใส่หน่อไม้ส้มให้กินอะ เนี่ย ขวายใหม่ๆ นั้นเลย เห็นไหม นั่นยังอั้นๆ อยู่เลยครับ เห็นไหม ยังอั้นๆ อยู่เลยนะ ขวายขี้โปม เอาเสียมมันมาขุดเนี่ย โอ้ เยอะเนี่ย เห็นไหม ใหม่ๆ เลยเนี่ย ใหม่ๆ เลย เยอะอะ เกิดมีเวลานะ อันนี้ไม่มีเวลา ครับผม มีเวลา โอ้โห ยอดที่สวยมากเลย เลื่อมเลยเนี่ย เห็นไหม เลื่อมเลย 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 <coughs> เลื่อมเลย แถวนี้เจ๊เขาเก็บไปยังไม่รู้เนี่ย นี่เจ๊เขาเก็บไปแล้วเนี่ย เนี่ยบ่อเนี่ย พี่สาวแฟนเขาเลี้ยงปลาดุก เลี้ยงปลาดุกปลานะไม่นะ ดูดิ โอ้โห หน้าสงกรานต์นะ ประมาณสงกรานต์เนี่ย ถ้าเกิดมานะ โอ้โห ปลานี่กินไม่หวาดไม่ไหวอะนะ กินไม่หวาดไม่ไหวปลา นี่ต้นสะเดาของนั้นเลยเนี่ย ต้นสูงลิ่วเลย บ้านนู้นเหมือนกัน ไอ้บ้านงานเมื่อวานนี่เห็นไหม ไอ้ที่บ่อใหญ่ๆ เขาอะ ที่ไปบ้านงานนั่นก็เหมือนกันอะ ช่วงสงกรานต์อะ โอ้ ปลากินไม่ไหว โอ้โห ดูนี่ เลื่อมเลย ยอดเลื่อมเลยอะ กินไม่หวาดไม่ไหว ปลาเนี่ย แต่เขาไม่กินตัวเล็กกันนะ ตัวเล็กเขาไม่กิน เขาไม่เอา เขาไม่เอา เขาไม่กินตัวเล็กกัน อย่างบ้านเราเนี่ย โอ้โห ตัวเล็กๆ เนี่ยทำปลาร้าหมก แต่นี่เขาไม่เอา กินแต่ตัวใหญ่ๆ ปลามันถึงเยอะ สังเกตเห็นไหม มีแต่ตั้งข้างคลองก็มีแต่อันนั้นทั้งนั้นเลยอะ แต่ไม่มีคนหาปลา ไม่ค่อยมีคนหาปลา <coughs> โอ้ ซิลฟี่เนี่ยครับ พริกต้นเนี้ย โอ้ พี่น้องเห็นไหมครับ พริกต้นเนี้ย สุดยอด สุดยอด พริกต้นเนี้ย โอ้โห ดูนี่เนี่ย สุกแล้วก็สุกดอกนะ บ้านเราเรียกพริกอะไรเนี่ย พริกหลอ กินกับก๋วยเตี๋ยวเด้เนาะ ก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆ เนาะ คุยกะปิเห็นบ่ คุยกะปิครับ คุยกะปิสดๆ จังซี่ล่ะ บ่ต้องไปจี้ไปเจอมันล่ะ คุยกะปิ มีบักถั่วนำ สลัดนำ แล้วก็กะหล่ำนำเนาะ โอ้ สุดยอด ก๋วยเตี๋ยวเนื้อบ้านเฮา ซี้นอย่าไปลวกมันสุกหลายเด้อ ซี้น เพราะมันลวกมันสุกแล้วมันหยาบ ต้องให้มันลวกเอาพอให้มันเป็นจุ่มๆๆๆ แล้วก็ขึ้นเลยจังซี่นะ <coughs> จุ่มๆ แล้วก็ขึ้นเลย <coughs> มึงครับ โอ้ เนาะ ธรรมชาติ มีเงินสัก ยอดเห็นปะ โอ้ อันนี้ยอดบ่งาม บ่งาม บ่ต้องเอา บ่ต้องเอา ยอดบ่งาม บ่งาม บ่ต้องเอา <coughs> ยอดบ่งาม บ่ต้องเอา เออ เนี่ย มีแต่ปลาทั้งนั้น ดูน้ำดิเนี่ย นี่เหมือนกันเนี่ย
เวลานี้แล้ว
ฮะ
น้ำคลองนี้
เออ เนี่ย สวยๆ นะฮะ
ยอด
เออ ยอดๆ นะ ได้แล้วนะครับ มันๆ ทั้งนั้นเลยเนี่ย ไอ้นั้นห่อ เอาใบตองห่อหน่อย ไม่ให้มันเหี่ยวนะ น้ำพรมๆ หน่อย ห่อไปหน่อย โอ้ย ยอด งามครับ สวย ใบเหลื่อมเลยไหม ใบเหลื่อมเลยครับผม โอ้ สุดยอด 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 เนี่ย เมื่อวานเนี่ยมา แค่มาตกในเนี่ย ตกในคลองนี่นะ 50 กว่าตัวคลองนี่นะ ตกเบ็ดอะ ปลาหมออะ ชั่วโมงเดียวเองอะ โอ้โห สุดยอดเลยอะ เนี่ยมันมาจากนี่เห็นไหม มันมาน้ำทะลุเนี่ย ไอ้ตรงนี้ถ้าเกิดเป็นบ้านแล้วนะ โห เอาอันเนี้ย เอาดางกัดไว้นะ เอาลอบมาใส่ไว้เนี่ย โอ้โห ได้กินนะเนี่ย มันเป็นท่อนะ เป็นท่อมา เป็นท่อ ท่อ ท่อไปมาทะลุนี่นะ ท่อมาทะลุเนี่ย เนี่ย โอ้โห แต่เขาไม่ทำอ่ะ เขาไม่เอา เออ เขาจะกินในตัวใหญ่ๆ กัน โอ้ เออ อันนี้ก็ป่ากะเพรา ป่ามะเขือนะ ป่ากะเพรา ป่ามะเขือ ครับผม โอเคครับผม ได้เจอกันใหม่นะ ได้เจอกันใหม่นะ ในคลิปต่อไปนะ ครับผม ขออย่าลืมนะ เกาะกลุ่มกันไว้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ซึ่งกันและกันนะ ชาวยูทูบของเราทั้งหลายนะ เดี๋ยวผมกลับไปวันนี้ เดี๋ยวหวยนะ หวยเจ๊ฝนติดตามนะครับผม หวยเจ๊ฝนนะ ติดตามนะครับผม เออ 7 กับ 4 เจ๊เขาฟันมากเลย ต้องมาให้เห็นตัวหนึ่งนะ ใครจำได้ไหม เข้าไปดูย้อนหลังได้เลย เจ๊เขาฟันตั้งแต่วันที่ 4 วันที่ 5 วันที่ 6 ที่เจ๊เขาให้มาแต่แรกๆ เลยนะ ทีนี้มันเกิดอะไรเนี่ย มันเกิดแบบกระทันหันน่ะ ก็เลยแบบ โอ้ แบบไม่งั้น 4 มาบนมาล่างเลยอะ มาตรงกับอะไรอะ กับอายุคนตายด้วย 74 เห็นไหม แล้วเจ๊เขาบอกด้วย 7 กับ 4 ไม่มาด้วยกัน เขาผ่าให้เลย เออ แต่เราเลือกผิดนะ โอเค ไม่ว่ากัน ไม่ว่ากันครับผม ของพวกนี้เลิกได้เป็นดี ถ้าเกิดเลิกไม่ได้ก็เอาไปเป็นแนวทางนะ โอเคครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ